อัฟกานิสถานเหตุการณ์โศกนาฏกรรมอันแสนเศร้าสลดอันล่าสุดของโลกใบนี้ หลายวันมานี้มีคนขอให้ผมทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องอัฟกานิสถานเยอะมากนะครับมีหลายคำถามตั้งแต่ตาลิบันคือใครประวัติศาสตร์อัฟกานิสถานมันมาถึงจุดนี้ได้ยังไงสถานการณ์การเมืองล่าสุดเป็นยังไงบ้างคนที่ผมไปเจอในการเดินทางในรายการ TUEN Travel นั้นยังปลอดภัยกันดีอยู่หรือเปล่าก็วันนี้จะพยายามตอบให้ครบทุกคำถามนะครับทุกอย่างเกี่ยวกับเรื่องอัฟกานิสถานที่ผมพอจะตอบได้จะรวมกันอยู่ในคลิปนี้ก็จะยาวนิดนึงยาวกว่าปกติหน่อยนะครับแต่เริ่มต่อจากคำถามสุดท้ายก่อนแล้วกันว่าคนที่ผมไปเจอในรายการ TUEN Travel เนี่ยยังปลอดภัยดีอยู่หรือเปล่านะครับเท่าที่ผมติดต่อได้ประมาณ สามสี่ คนนะครับผมขอไม่เปิดเผยชื่อแล้วกันพวกเขายังปลอดภัยในเชิงร่างกายอยู่บางคนก็ไปทำงานไม่ได้แล้วบางคนก็หลบอยู่ในบ้านอย่างเดียวออกไปไหนไม่ได้เลยแต่ว่าร่างกายยังโอเคอยู่อินเทอร์เน็ตยังใช้ได้แต่จิตใจ เครียดมาก ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นในอนาคตคาดเดาสถานการณ์ไม่ได้เป็นห่วงครอบครัวตัวเองหลายคนพยายามออกจากประเทศแต่อย่างที่ทุกคนเห็นในข่าวแล้วมันเป็นเรื่องยากพอสมควรเลยแหละถึงแม้เราจะยังไม่รู้นะครับว่าอนาคตจะเกิดอะไรขึ้นบ้างกับประเทศนี้แต่ว่าเราย้อนกลับไปในอดีตย้อนในประวัติศาสตร์เราสามารถพยายามเข้าใจที่มาที่ไปของความขัดแย้งและบทสรุปล่าสุดที่ตาลิบันมายึดอำนาจในปัจจุบันนี้ได้โดยวันนี้ผมจะพยายามเล่าให้หมดเลยทั้งประสบการณ์ส่วนตัวของผมทั้งประวัติศาสตร์หลายร้อยปีที่ผ่านมาทั้งสถานการณ์การเมืองแล้วก็อัปเดตล่าสุดว่าปัจจุบันเนี้ยมันมีตัวแปรอะไรบ้างที่ต้องเฝ้าระวังแล้วก็เฝ้าดูต่อไปเกี่ยวกับประเทศนี้ในอนาคตนะครับเริ่มจากเรื่องประสบการณ์ของตัวผมเองก่อนครับผมเดินทางเข้ามาในอัฟกานิสถานนะครับเมื่อเดือนสิงหาคมถึงกันยายนปี สองพันสิบหก ห้า ปีมาแล้วสถานการณ์ตอนนั้นกับตอนนี้ต่างกันโดยสิ้นเชิงนะครับตอนนั้นกลุ่มตาลิบันถือเป็นกองกำลังติดอาวุธซึ่งก่อเหตุรุนแรงประมาณอาทิตย์ละครั้งนะครับผมอยู่ที่นั่นสองอาทิตย์กว่าๆเนี่ยก็เจอเหตุการณ์สองครั้งพอดีครั้งนึงเป็นการวางระเบิดกลางถนนในกรุงคาบูอีกครั้งหนึ่งเป็นการบุกยิงนักศึกษาและอาจารย์ในรั้วมหาวิทยาลัยในกรุงคาบูนะครับผมอาทิตย์ละครั้งเป๊ะๆเลยแต่กรุงคาบูเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าไร้ผู้คนรกร้างไร้ชีวิตชีวานะครับเป็นเมืองที่ออกแบบมาให้คนอยู่ประมาณ หนึ่งจุดห้า ล้านคนแต่ว่ามีคนอยู่ทั้งหมด ห้า ล้านกว่าคนคือแออัดพอสมควรเลยเดินไปเดินมาในเมืองก็อย่างที่เห็นนะครับบ้านเรือนเยอะแยะมากมายนะครับผมมีร้านขายของนู่นนี่นั่นมีชาวนาชาวไร่เอาสินค้าเกษตรมาขายมีร้านขายมือถือร้านขายถั่วผู้คนอะไรก็เข้ามาทักทายยิ้มแย้มผมตลอดเวลาสิ่งที่น่าสนใจอย่างหนึ่งเกี่ยวกับคนอัฟกันเนี่ยหลายคนมองคนอัฟกันเป็นตะวันออกกลางซึ่งไม่ใช่นะครับผมอันนี้คือแถบที่เรียกว่าเอเชียกลาง Central Asia ตะวันออกกลางก็ต้องเลยไปทางตะวันตกอีกหน่อยนะครับผมแถวประเทศแถวซาอุดิอาระเบียโอมานกาตาร์พวกนั้นคือตะวันออกกลางเป็นชาวอาหรับแถวนี้เนี่ยเป็นชาติพันธุ์คนละแบบกันซึ่งแล้วแต่ว่าประเทศไหนที่เราพูดกันในแถบเอเชียกลางนี้ถ้าเป็นอุซเบกิสถานก็เป็นชาวอุซเบกนะครับทาจิกิสถานก็เป็นชาวทาจิกเป็นต้นชาวคาซัคสถานก็คือชาวคาซัคถ้าเป็นที่อัฟกานิสถานเนี่ยไม่ได้มีชาติพันธุ์ที่เรียกว่าอัฟกันนะครับแต่ว่าคนส่วนใหญ่เรียกว่าชาวพัชตุน พูดภาษาพัชโตก็ประมาณสัก สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นชาวพัชตุนที่เหลือเนี่ยก็จะเป็นคนชาติพันธุ์อื่นๆชาวอุซเบกทาจิกอะไรก็มีหมดถ้าคนแถวนั้นเขาจะมองออกกันเองว่าใครเป็นชาติพันธุ์ไหนส่วนผมนั้นมองไม่ออกตัวผมเองอย่างที่เห็นนะครับก็ตอนที่เข้าไปที่นั่นก็ต้องแต่งตัวเป็นคนพื้นเมือง blend in เข้าไปสามารถเนียนเป็นชาติพันธุ์หนึ่งในประเทศนั้นได้เป็นกลุ่มคนที่เรียกว่าฮาซารัสเป็นลูกหลานของชาวมองโกที่สืบเชื้อสายมาจากตอนตั้งแต่เจงกิสข่านยกชาวมองโกมาเลยแล้วก็ ตั้งรกรากอยู่ในอัฟกานิสถาน ก็เลยกลายเป็นคนหน้าตาเอเชียที่เป็นชาวอัฟกานิสถาน เป็นชาวมุสลิมเหมือนกับชาติพันธุ์อื่นๆในอัฟกานิสถาน แต่ว่าหน้าตาเราพอจะเนียนๆไปได้นะครับในฐานะคนไทย ตอน ห้า ปีที่แล้วนะครับ บางคนที่ผมเคยพูดคุยด้วยเนี่ยเขาก็ผ่านอะไรมาหลายอย่าง บางคนก็เล่าให้ฟังถึงช่วงที่ตาลิบันปกครองนะครับ บางคนก็เล่าให้ฟังถึงการอยู่ที่นั่นมา ยี่สิบ กว่าปีแล้วไม่เคยเห็นเกิดเหตุรุนแรงสักครั้งเลย คือได้ยินตามข่าวอยู่ใน background แต่ว่าใช้ชีวิตปกติก็ทั่วไปทำงานหาเลี้ยงชีพ มีครอบครัวนะครับ ความรุนแรงก็เป็นสิ่งที่ได้ยินตามข่าวเสมอ แต่ไม่เคยเห็นกับตาตัวเองเลย แต่แน่นอนมันเป็นความเป็นจริงที่ ใช้คำว่าชินก็ไม่ถูก แต่ว่ามนุษย์ที่นั่นเขาสามารถปรับความปกติเข้ากับสถานการณ์ได้ สมมติที่หนึ่งเกิดเหตุการณ์ระเบิดปุ๊บ คนก็จะแยกย้ายกระจายไปสักสองชั่วโมง และอีกสองชั่วโมงก็กลับมาเปิดร้านค้ากลับมาใช้ชีวิตกันต่อ เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่เลี่ยงไม่ได้ เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นตลอดเวลา แล้วเป็นสถานการณ์การเมืองที่มีตัวแปรมากมาย ที่ส่งผลกระทบกับชีวิตพวกเขา อย่างภาพนี้ผมชอบมากเป็นภาพสวนสนุกท่ามกลางสงคราม ถ้าเลื่อนลงมาหน่อยเนี่ยก็จะเห็นรั้วกันระเบิด เห็นรั้วลวดหนามอะไรเต็มไปหมดนะครับผมเป็น contrast ของชีวิตเขา ยังไงมันก็ต้องดำเนินต่อไปนะ แม้สถานการณ์จะเป็นยังไงก็ตามแต่ผมคุยกับเพื่อนผมที่นู่นเขาบอกเกิดมาไม่เคยรู้จักเลยเขาว่าสันติภาพมันเป็นยังไง ร่องรอยของสงครามก็มีให้เห็นอยู่ทั่วไปในอัฟกานิสถาน อัฟกานิสถานอยู่กับสงครามจนกระทั่งมาเดือนสิงหาคมปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยถือว่าอยู่กับสงครามมา สี่สิบ ปีแล้วนะครับผมตั้งแต่ช่วงปี เจ็ดสิบ เริ่มจากสงครามกับสหภาพโซเวียตก่อน จากนั้นมาเป็นสงครามกลางเมืองต่อ แล้วจากนั้นเข้าสู่ยุคที่ตาลิบันปกครองประมาณ ห้า ปี ตอนนั้นไม่มีสงครามแต่ถือว่าเป็นยุคที่โดนกดขี่เป็นอย่างมาก แล้วจากนั้นพอตาลิบันโดนเอาออกจากอำนาจไปโดยอเมริกาปุ๊บ ก็เป็นยุคสงครามที่ปะทะกันระหว่างรัฐบาลที่มีการ back โดยอเมริกาและมาจากการเลือกตั้ง เจอกับกลุ่มตาลิบันซึ่งเป็นกลุ่มกองกำลังติดอาวุธในประเทศพวกเขา จนกระทั่งมาถึงเดือนนี้ที่ถือว่าสงครามจบแล้วนะครับ ตาลิบันเป็นฝั่งชนะ ไปที่ไหนก็จะเห็นทหารติดปืนกล เห็นกองกำลัง Special Force ของอัฟกันเต็มไปหมด แต่ว่าอย่างที่เห็นครับ ผมเดินเข้าไปพูดคุยด้วยขอถ่ายรูปด้วยก็เขาก็ยอมเขาก็พูดคุยกันด้วยความ nice ไม่ได้ถือว่ามีภาวะ tension สูงอะไรขนาดนั้นในฐานะการใช้ชีวิตมีความสัมพันธ์กับเพื่อนมนุษย์ แต่ว่ายังไงก็ต้องมีการรักษาความปลอดภัย security ตลอดเวลาเท่าที่เขาจะทำได้ ถึงจะพยายามระวังแค่ไหนก็ตามก็ยังเกิดเหตุตลอดเวลา ทีนี้สิ่งที่หลายคนสงสัยก็คือเรื่องของชีวิตของผู้หญิงที่อัฟกานิสถาน ภาพนี้เนี่ยสะท้อนอะไรหลายอย่างด้วยกัน อย่างแรกคือเรื่องของการแต่งกาย การใส่ฮิญาบกับการใส่สิ่งที่ผ้าคลุมหน้าไปเลยอย่างนี้เขาเรียกว่าเบอร์ก้า ตอนผมไปเนี่ยผมเห็นการใส่ทั้งคู่นะครับ ผู้หญิงบางท่านก็ใส่ฮิญาบบางท่านก็ใส่เบอร์ก้าไปเลย อันนี้ตอนผมไปเนี่ยเป็นเรื่องของครอบครัวแต่ละครอบครัวว่าใครเคร่งขนาดไหน ถ้าสมัยใหม่หน่อยก็อาจจะคล้ายๆกับอิหร่าน คือแต่งตัว private อะไรไปเลยนะครับผม แต่ว่ามีผ้าคลุมผมหน่อย ขณะเดียวถ้า traditional สุดๆไปเลย อนุรักษ์นิยมมากๆนะครับ ออกจากบ้านเนี่ยก็ต้องมีผ้าคลุมหน้า แล้วถ้าไปไกลกว่านั้นอีกก็คือออกจากบ้านห้ามไปคนเดียวต้องไปพร้อมกับญาติที่เป็นผู้ชาย แล้วอย่างที่สองที่สะท้อนในภาพนี้นะครับก็คือสารวัตรหญิงคนนี้ใครได้ดู TUEN Travel คงจำได้นะครับคุณกีตี้ผู้หญิงในสังคมแบบอนุรักษ์นิยมของอัฟกานิสถานนะครับก็ยังถือว่ามีบทบาทค่อนข้างน้อยนะครับทั้งเรื่องการศึกษาก็ดีเรื่องของสังคมการเมืองเรื่องการทำงานอะไรเนี่ยก็น้อยกว่าผู้ชายค่อนข้างเยอะแต่ว่าตอนที่ผมไปถ่ายเนี่ยก็ถือว่าเป็นยุคที่เริ่มมีการเปลี่ยนแปลงเปิดกว้างขึ้นบ้าง แต่ยังไม่ถึงขั้น standard เท่าเทียมกันอยู่แล้วนะครับผมอย่างคุณกิตตี้เนี่ยเขาก็สามารถเข้ามาเป็นหนึ่งในเจ้าหน้าที่ตำรวจซึ่งทำงานอย่างจริงจังในเรื่องนี้ได้ ซึ่งตำรวจหญิงในอัฟกานิสถานมีน้อยมาก คุณกิตตี้เขาจะรับผิดชอบเรื่องหน่วยที่ชื่อว่า Family Response Unit คือหน่วยที่คอยดูแลเรื่องความรุนแรงในครอบครัว อย่างผู้หญิงในภาพนี้ก็คือมาฟ้องว่าโดนสามีซ้อมบ้างล่ะ โดนลูกชายซ้อมบ้างล่ะ เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเยอะมากในอัฟกานิสถานนะครับ ซึ่งนอกจากลิงก์กับเรื่องของจารีตประเพณีสังคม แล้วก็ลิงก์กับเรื่องของฐานะทางเศรษฐกิจด้วย ครอบครัวที่จนเนี่ยก็ยิ่งมีเหตุการณ์ความรุนแรงในครอบครัวมากยิ่งขึ้น แล้วก็มีเรื่องเกี่ยวกับยาเสพติดมากยิ่งขึ้นในอัฟกานิสถาน อย่างภาพนี้ก็แสดงเห็นชัดเจนว่าผู้หญิงที่เดินไปทางนี้นะครับก็คลุมทั้งตัวนะครับ ขณะที่ผู้หญิงเดินสวนกลับมาเนี่ยก็มีผ้าคลุมหัวมีฮิญาบแต่ว่าแต่งตัว modern หน่อย ผมก็ได้เจออยู่เรื่อยๆ สิ่งที่เพื่อนผมบอกก็คือ ถ้าเป็นช่วงที่ตาลิบันปกครองตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก ถึง สองพันหนึ่ง นะครับ ช่วงนั้นเนี่ยเดินไปเดินมาบนท้องถนนแทบไม่เจอผู้หญิงเลยนะครับ ผู้หญิงแทบไม่ได้ออกจากบ้านเลย นั่นคือสิ่งที่ concern หลักอย่างหนึ่งสำคัญมากๆว่าสิทธิสตรีหลังจากนี้จะเป็นยังไงในอัฟกานิสถาน ประเทศซึ่งมีสถิติเรื่องสิทธิสตรีน้อยอยู่แล้ว แม้กระทั่งก่อนที่ตาลิบันจะมาปกครองก็ตามแต่ถ้าตาลิบันเข้ามาปกครองต่อไปจะเกิดอะไรขึ้นกับผู้หญิงในประเทศนี้บ้าง แต่เบื้องต้นโฆษกตาลิบันนะครับก็ออกมาประกาศว่าเออเขาจะอนุญาตให้ผู้หญิงทำงานได้เข้าโรงเรียนได้นะครับผมตั้งแต่ยึดอำนาจก็รีบมาพูดเลยเพราะรู้ว่าทั้งโลก concern เรื่องนี้ แต่ว่าต้องไม่ขัดกับกฎหมายรัฐอิสลามที่เรียกว่าชาริยะ law ซึ่งชาริยะเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับการตีความของตาลิบันเหมือนกันว่าจะตีความออกมายังไง รอบที่แล้วตาลิบันก็เคยพูดอย่างนี้นะครับสุดท้ายก็กลายเป็นสังคมที่นานาชาติถือว่าด้านของสิทธิสตรีหรือแม้กระทั่งสิทธิมนุษยชนที่ไม่เกี่ยวกับเรื่องเพศแล้วเนี่ย ต่ำมากๆในตาลิบันยุคแรก อย่างน้องคนนี้ก็เป็นหนึ่งในนักสกีทีมชาติของอัฟกานิสถานนะครับที่ผมมีโอกาสได้ไปถ่ายทำตอนที่เริ่มเล่นสกีใหม่ๆเนี่ยทั้งครอบครัวของน้องทั้งตัวน้องเองโดนสังคมรอบข้างประณามบอกปล่อยลูกสาวมาเล่นกีฬาอย่างนี้ได้ไงไม่สมควรคือความอนุรักษ์นิยมของประเทศแถบนั้นเนี่ยเขามีความ expect ว่าผู้หญิงต้องอยู่ในบ้านตลอดเวลาพอสมควรเหมือนกันเพราะฉะนั้นมันก็จะมีทั้งคนอัฟกันที่ modern หน่อยนะครับกับคนอัฟกันที่เป็นพื้นฐานก็คืออนุรักษ์นิยมมากๆไปเลยซึ่งนั่นคือฐานเสียงสำคัญของตาลิบันตาลิบันไม่ใช่แค่กองกำลังติดอาวุธอย่างเดียวแต่เป็นคล้ายๆพรรคการเมืองด้วยเพราะว่าเคยเป็นรัฐบาลมาก่อนเคยมีรัฐมนตรีต่างๆมาก่อนอย่าลืมตรงนี้เขาไม่ได้มีแค่ปืนอย่างเดียวเขามีฝั่งการเมืองด้วยมีทั้งฝั่งทหารและฝั่งการเมืองนอกจากในกรุงคาบูนะครับผมก็มีโอกาสออกไปนอกกรุงคาบูด้วยก็จะได้เห็นชนบทนะฮะเห็นพื้นที่เพาะปลูกของอัฟกานิสถานเขาซึ่งบรรยากาศ relax กว่าในตัวเมืองค่อนข้างเยอะยังมีสถานการณ์ตึงเครียดบ้างแต่ว่าน้อยกว่าเยอะยิ่งไปในโซนที่เป็นโซนสีเขียวนะครับอย่างเช่นจังหวัดที่ชื่อว่าบามิยันนะฮะอยู่ห่างไกลไปไม่ไกลจากกรุงคาบูมากนะเนี่ยก็อยู่กันชิลมากไม่ต้องมีทหารตำรวจอะไรคุมมากมายนะครับพื้นที่ตรงนั้นค่อนข้างปลอดภัยเสมอมาแต่ว่าก็เคยมีสถานการณ์ในอดีตอย่างที่เห็นเป็นหลุมเนี่ยก็คือพระพุทธรูป หินผาแห่งบามิยันซึ่งเป็นหนึ่งในสิ่งล้ำค่าทางประวัติศาสตร์ทั้งของชาวพุทธด้วยทั้งของอัฟกานิสถานด้วยเคยมีรูปปั้นพระพุทธเจ้าสลักอยู่ตรงนั้นแล้วก็อยู่ในการดูแลของคนมุสลิมมาหลายร้อยปีไม่เคยมีปัญหานะครับไม่เคยมีความขัดแย้งอะไรจนกระทั่งกลุ่มตาลิบันมาระเบิดทิ้งไปในช่วงปี สองพันหนึ่ง เพราะบอกว่าอันนี้เป็นสิ่งนอกรีตเพราะฉะนั้นการตีความศาสนาอิสลามของกลุ่มตาลิบันเนี่ยมันไม่ใช่ ศาสนาอิสลามโดยรวมนะครับมันเป็นการตีความศาสนาอิสลามไปสู่จุดที่เกินกว่าที่คนมุสลิมจำนวนมากก็รับได้เพราะฉะนั้นที่เราเห็นว่าคนพยายามหนีออกมาเนี่ยก็เป็นคนมุสลิมทั้งนั้นเป็นคนที่เชื่อในศาสนาอิสลามทั้งนั้นแต่ว่าพอตาลิบันมามันไม่ใช่ศาสนาแบบที่เขาเข้าใจนะครับไม่ใช่สิ่งที่สร้างสันติให้กับหัวใจจิตใจเขาสิ่งที่น่าสนใจอย่างหนึ่งครับตอนที่ผมเดินทางข้ามจังหวัดไปมาในอัฟกานิสถานเนี่ยตอนนั้นผมใช้เครื่องบินของ ยู เอ็น นะครับเป็นเฮลิคอปเตอร์ขนาดใหญ่มันจะเป็น charter flight คือเครื่องบินแบบเหมาลำมีแค่เจ้าหน้าที่ ยู เอ็น เท่านั้นขณะที่สายการบินที่เป็นสายการบินเชิงพาณิชย์เนี่ยก็มีบินอยู่บ้างนะครับแต่เพื่อความปลอดภัยตอนนั้นเราก็ไปกับเจ้าหน้าที่ ยู เอ็น ซึ่งบินสักประมาณสัก ยี่สิบสามสิบ นาทีก็ถึงแล้วข้ามจังหวัดใกล้นิดเดียวเหมือนกรุงเทพไปหัวหินอะไรอย่างเงี้ยมึงบินใกล้แค่นั้นเองแล้วก็ภาพสุดท้ายนี้ฝากไว้หน่อยนะครับก็คือเป็นผู้ลี้ภัยอยู่ในค่ายผู้ลี้ภัยซึ่งอยู่ใกล้เมืองคาบูนิดเดียวคนแบบนี้เขาเรียกว่า ไอ ดี พี หรือว่า internally displaced people นะครับคือคนที่เป็นผู้ลี้ภัยแหละแต่ไม่ได้ลี้ภัยออกไปนอกประเทศเป็นผู้ลี้ภัยอยู่ในประเทศตัวเองอาจจะมาจากโซนที่มีการปะทะกันเยอะสุดท้ายอยู่แถวนั้นไม่ได้อาจจะมาจากทางใต้เมืองคันดาฮาหรือทางตะวันตกเมืองเฮรัตนะครับผมมีการปะทะกันเยอะก็ต้องมาอยู่ในกรุงคาบูแล้วก็ไม่มีบ้านอยู่ก็ต้องมาอยู่ในค่ายผู้ลี้ภัยตัวเลขล่าสุดของผู้ลี้ภัยทั่วโลกเนี่ยอยู่ที่แปดสิบกว่าล้านคนแล้วนะครับแล้วก็ประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็น ไอ ดี พี คือผู้ลี้ภัยในประเทศของตัวเองและอัฟกานิสถานติดอันดับต้นๆ top ห้าเสมอมาของประเทศที่ผลิตผู้ลี้ภัยเยอะที่สุดในโลกและยิ่งสถานการณ์ปัจจุบันตาลิบันมาปกครองอย่างเงี้ยผมก็ว่ามันก็ต้องมีมากขึ้นอีกจำนวนผู้ลี้ภัยตรงนี้นะครับอ่ะนั่นคือประสบการณ์ของตัวผมที่อัฟกานิสถานนะครับต่อมาขอพูดเรื่องประวัติศาสตร์ของประเทศนี้นะครับประเทศอัฟกันในรูปแบบปัจจุบันเนี่ยประวัติศาสตร์เริ่มต้นประมาณสามร้อยปีที่แล้วหลังจากที่มีการรวบรวมเผ่าพัชตุนที่กระจายอยู่แถวเอเชียกลางเนี่ยรวมเป็นปึกแผ่นแล้วสามารถตีแย่งดินแดนที่เป็นอัฟกานิสถานปัจจุบันนี้ออกมาจากจักรวรรดิเปอร์เซียได้สำเร็จตอนนั้นมีการสถาปนาราชวงศ์ขึ้นมาชื่อว่าราชวงศ์ดูรันนี่นะครับถือว่าเป็นกษัตริย์ราชวงศ์แรกของอัฟกานิสถานซึ่งหลังจากนั้นนะครับผมในช่วงประมาณสักศตวรรษที่ สิบแปด สิบเก้าเนี่ยเป็นช่วงที่มหาอำนาจสองฝั่งหนึ่งคือจักรวรรดิอังกฤษกับสองคือจักรวรรดิรัสเซียเนี่ยพยายามแย่งชิงอิทธิพลการสร้างอำนาจของตัวเองในอัฟกานิสถานซึ่งสถานการณ์ตอนนั้นมันคล้ายๆกับสงครามเย็นระหว่างอเมริกากับโซเวียตอะไรเงี้ยแต่ว่าระหว่างอังกฤษกับจักรวรรดิรัสเซียเนี่ยเขาเรียกว่า The Great Game เกมอันยิ่งใหญ่นะครับซึ่งมีเดิมพันคือดินแดนในแถบๆนั้นหลายประเทศเต็มไปหมดแล้วอัฟกานิสถานเองเนี่ยก็ถือว่าเป็นหัวใจสำคัญของจักรวรรดิรัสเซียเลยที่จะสามารถเชื่อมโยงจักรวรรดิของตัวเองเนี่ยผ่านอุซเบกิสถานคาซัคสถานแล้วก็ผ่านอัฟกานิสถานลงไปข้างล่างผ่านปากีสถานจนถึงมหาสมุทรอินเดียให้ได้เป็นทางออกชายฝั่งมหาสมุทรทางตอนใต้นั่นเองนั่นทำให้เป็นจุดเริ่มต้นของชะตากรรมของประเทศอัฟกานิสถานซึ่งซ้ำแล้วซ้ำอีกเรื่องมาคือมีการแทรกแซงจากชาติมหาอำนาจตลอดเวลาอัฟกานิสถานมีการทำสงครามกับอังกฤษหลายครั้งนะครับสามครั้งด้วยกันที่เขาเรียกว่า Anglo-Afghan War นะซึ่งทุกๆครั้งนะครับกองกำลังสำคัญที่รบในฝั่งอัฟกันเนี่ยก็คือคนในชนบทนี่แหละครับที่ค่อยๆเรียนรู้วิถีนักรบความเป็นปึกแผ่นของชาติของเขานะครับและการสู้รบกับชาติมหาอำนาจมาตั้งแต่อดีตกาลแล้วก็เลยรักษาเอกราชไว้ได้ถึงแม้ว่าจะมีอิทธิพลของอังกฤษและรัสเซียคลืบคลานเข้ามาในแบบต่างๆมากมายในช่วงศตวรรษที่สิบเก้านี้หลังจากนั้นครับก็มีการเปลี่ยนแปลงกษัตริย์มาหลายคนนะครับบางคนก็ต่อต้านตะวันตกสุดฤทธิ์บางคนก็อิงอำนาจกับฝั่งนู้นฝั่งนี้ทีนะครับแต่ไม่ว่าผู้อำนาจจะเปลี่ยนแปลงไปยังไงเนี่ยสิ่งหนึ่งที่ชัดเจนก็คือว่าผู้มีอำนาจทุกคนของอัฟกานิสถาน ต้องเอาตัวเองอิงกับศาสนาอิสลาม เพราะนั่นคือรากฐานทางสังคมที่สำคัญที่สุดของประเทศนี้ ถ้ามีกษัตริย์องค์ไหนขึ้นมาแล้วหย่อนยานในเรื่องของศาสนา หรือมีการกระทำอะไรที่ไม่เหมาะสมด้วยหลักการทางศาสนาเนี่ยรับรองอยู่ในอำนาจไม่ได้แน่นอนในประเทศนี้นะครับ เคยมีกษัตริย์องค์หนึ่งนะครับชื่ออามานุลเลาะห์คาน กษัตริย์องค์นี้เนี่ยค่อนข้างหัวไปทางตะวันตกเข้ามามีอำนาจในช่วงต้นศตวรรษที่ ยี่สิบ แล้วในรัชสมัยนั้นเนี่ยก็มีการเสด็จประพาสนะครับไปยุโรปเหมือนไปโชว์ตัวรอบๆประเทศยุโรปทั้งหลาย แล้วก็พาพระราชินีไปด้วย มีการแต่งตัวแบบตะวันตกพระราชินีแบบเปิดไหล่สวยงามใส่ชุดราตรีอะไรเงี้ย ซึ่งถ้ามองผ่านสื่อของตะวันตกตอนนั้นเขาฮือฮากับกษัตริย์อัฟกันองค์นี้มาก พร้อมกับราชินีแสนสวยของเขา แต่ที่ประเทศอัฟกันเองตอนนั้นโอ้โหลุกฮือมาก ไม่ยอมรับกษัตริย์องค์นี้อีกต่อไปผิดหลักอิสลามอย่างมาก พอกลับมาประเทศตัวเองเนี่ยสุดท้ายก็โดนประท้วงอย่างรุนแรงนะครับจนเกิดการปฏิวัติเราต้องออกจากอำนาจไปในที่สุด ยังไงก็ตามแต่ครับในการเปลี่ยนผันทางอำนาจในอัฟกานิสถานนี้นะครับเริ่มมามั่นคงและเข้าสู่ยุคทองของอัฟกานิสถานเนี่ยก็คือช่วงปี หนึ่งเก้าสามสาม ถึง หนึ่งเก้าเจ็ดสาม สี่สิบ ปีนี้นะครับเป็นยุคที่อัฟกานิสถานได้พบกับความมั่งคั่ง พบกับความสงบ และการเจริญเติบโตทางอารยธรรมอย่างชัดเจน ซึ่งในยุค สี่สิบ ปียุคทองที่ว่าเนี่ยนะครับอัฟกานิสถานอยู่ใต้การปกครองของกษัตริย์ที่ชื่อว่าโมฮัมหมัดซาเฮียชา นั่นคือเป็นประมุขของประเทศ แต่ว่าผู้มีอำนาจในการปกครองจริงๆเนี่ยเป็นลูกพี่ลูกน้องของกษัตริย์องค์นี้นะครับชื่อว่าโมฮัมหมัดดาวุดคาน ก็อยู่คู่กันเรื่อยมานะครับ สี่สิบ ปี จนกระทั่งถึงปี หนึ่งเก้าเจ็ดสาม นี่แหละที่ดาวุดคานนะครับตัดสินใจว่าจะทำรัฐประหารยึดอำนาจจากกษัตริย์โมฮัมหมัดซาเฮียชานะครับพอยึดเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยก็สถาปนาตนเป็นประธานาธิบดีของประเทศอัฟกานิสถานคนแรกนะครับทำให้ระบบปกครองแบบกษัตริย์เนี่ยจบลงในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม ในประเทศอัฟกานิสถาน ซึ่งหลังจากดาอูดคานยึดอำนาจนะครับ ห้า ปีหลังจากนั้นเนี่ยปี เจ็ดสิบสาม ถึง เจ็ดสิบแปด เนี่ยเป็นยุคที่อัฟกานิสถานพบกับความมั่นคงนะครับมีการเติบโตหลายด้านทั้งเรื่องของการศึกษาเรื่องเทคโนโลยีเรื่องวัฒนธรรมต่างๆนะครับถือว่าเป็นการต่อเนื่องจากยุคทองของกษัตริย์ซาเฮียชามาจนกระทั่งถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด ครับเป็นช่วงสงครามเย็นกำลังพีคพอดีนะครับตอนนั้นเนี่ยทั้งสหรัฐอเมริกาและสหภาพโซเวียตนะครับก็พยายามที่จะแผ่ขยายอิทธิพลของตัวเองเข้ามาในอัฟกานิสถาน ซึ่งตอนแรกๆเนี่ยอัฟกานิสถานเหมือนเป็นผู้รับแบบซอฟต์พาวเวอร์พวกนี้ก็มีคนมาสร้างเขื่อนให้สร้างสะพานให้อะไรก็ตามแต่เนี่ยก็ถือว่าได้ประโยชน์จากการแข่งขันของมหาอำนาจกันไป จนกระทั่งอุดมการณ์คอมมิวนิสต์เผยแพร่เข้ามาในอัฟกานิสถานปี หนึ่งเก้าเจ็ดแปด มีกลุ่มกองกำลังที่อิงฝั่งคอมมิวนิสต์ของรัสเซียนะครับตัดสินใจปฏิวัติลอบสังหารดาอุดคานและครอบครัวของเขาพร้อมทั้งเปลี่ยนระบบการปกครองนะครับผมมีการเปลี่ยนชื่อประเทศจากสาธารณรัฐอัฟกานิสถานเป็นสาธารณรัฐประชาธิปไตยอัฟกานิสถาน แต่ว่าหลังจากนั้นไม่นานนะครับในปี หนึ่งเก้าเจ็ดเก้า เนี่ยทางสหภาพโซเวียตเองว่าพวกกลุ่มกองกำลังคอมมิวนิสต์ของอัฟกานิสถานเนี่ยไม่สามารถคุมประเทศไว้ได้นะครับก็เลยตัดสินใจยกกองทัพตัวเองลุยเข้ามาในอัฟกานิสถานเลยจะมายึดอำนาจเองซะเลยนะครับผมเป็นจุดเริ่มต้นของสงครามระหว่างอัฟกานิสถานกับสหภาพโซเวียตทำให้สงครามระหว่างสหภาพโซเวียตและอัฟกานิสถานเริ่มต้นขึ้นในวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า ครับซึ่งอัฟกานิสถานนะครับไม่ได้จอดง่ายๆนะครับแม้ว่ากองทัพของสหภาพโซเวียตจะมีแสนยานุภาพอย่างที่บอกไปว่า กลุ่มคนอัฟกานิสถานในชนบทเนี่ยเขามีวัฒนธรรมในการสู้รบวัฒนธรรมของการเป็นนักรบต่อสู้กับมหาอำนาจมาหลายชั่วอายุคนแล้วนะครับเพราะฉะนั้นในช่วงที่โซเวียตยกทัพเข้ามาเนี่ยมันไปก่อให้เกิดกลุ่มนักรบต่อต้านสหภาพโซเวียตซึ่งเรียกตัวเองว่ามูจาฮิดีนหลายกลุ่มมากๆออกมาแบบเหมือนกับรังแตนแตกครับผมมีหลายกลุ่มมากมายซึ่งตอนนี้เนี่ยสหภาพโซเวียตก็ตอนแรกกะว่าจะคุมประเทศนี้ได้ง่ายๆก็พบว่าสถานการณ์มันยากเย็นมากๆแล้วระหว่างที่สงครามนี้เกิดขึ้นเนี่ยระหว่างปี เจ็ดสิบเก้าถึงแปดสิบเก้าเนี่ย มันเป็นเหมือนกับ สนามฝึกซ้อมให้กับกลุ่มที่กลายเป็นกลุ่มก่อการร้ายต่อเนื่องในยุคต่อมาหลายกลุ่มมากๆทั้งกลุ่มอัลกออิดะเองของโอซามาบินลาดินก็มีส่วนเกี่ยวข้องในสงครามครั้งนี้ทั้งคนที่ไปก่อตั้งไอซิสก็มีส่วนเกี่ยวข้องในสงครามครั้งนี้มีการ flow กันของอาวุธยุทโธปกรณ์แล้วก็การสร้างกลุ่มกองกำลังติดอาวุธต่างๆนานาขึ้นมามากมายในสงครามครั้งนี้จนกระทั่งสถานการณ์มันมั่วซั่วแล้วก็ควบคุมยากมากสุดท้ายสหภาพโซเวียตเนี่ยก็ตัดสินใจว่าไม่เอาแล้วนะครับออกจากอัฟกานิสถานไปในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า นะครับประมาณเก้าปีกว่าๆหลังจากที่เริ่มต้นสงครามนี้มาพอสหภาพโซเวียตออกไปครับมันไม่ได้จบตรงนั้นครับกลุ่มมูจาฮิดีนต่างๆซึ่งรวมตัวกันสู้กับสหภาพโซเวียตมาก่อนหน้านั้นเนี่ยแตกเป็นก๊กเป็นเหล่าเป็นฝั่งเป็นฝ่ายนะครับนำมาซึ่งช่วงของประวัติศาสตร์ของอัฟกานิสถานซึ่งหลายคนให้เป็นเสียงเดียวกันว่า ย่ำแย่ที่สุดโหดร้ายที่สุดเพราะมันคือสงครามกลางเมืองที่แต่ละกลุ่มแต่ละก้อนก๊กมูจาฮิดีนเนี่ยพยายามต่อสู้เพื่อแย่งชิงอำนาจกันกลายเป็นประเทศที่ไร้กฎไร้เกณฑ์นะครับเต็มไปด้วยความรุนแรงคนตายรายวันมีการยิงจรวดยิงระเบิดกันตลอดเวลาและในควันสงครามระหว่างกลุ่มมูจาฮิดีนนี้เองนะครับที่กลุ่มตาลิบันนะครับได้ถือกำเนิดขึ้นมาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด กลุ่มตาลิบันเกิดขึ้นมาจากกลุ่มที่เป็นนักเรียนศาสนานะครับกลุ่มเคร่งศาสนาและคนชนบทรากหญ้าที่อยากร่วมมือกันเพื่อต่อกรความวุ่นวายทั้งหมดที่เกิดขึ้นจากกลุ่มมูจาฮิดีนนี้นะครับโดยคำว่าทาลิบนั้นนะครับแปลตรงตัวก็คือคำว่านักเรียนนะฮะแล้วทาลิบันก็คือเป็นรูปพหูพจน์ของทาลิบนั่นเองซึ่งนักเรียนในที่นี้ก็คือนักเรียนของศาสนาอิสลามซึ่งกลุ่มตาลิบันเป็นการรวมตัวกันของชนชั้นรากหญ้าบวกกับนักวิชาการทางศาสนาแล้วก็อีกด้านหนึ่งคือฝั่งการเมืองเนี่ยได้รับการสนับสนุนจากประเทศเพื่อนบ้านคือปากีสถานในตอนนั้นซึ่งรัฐบาลปากีสถานตอนนั้นเนี่ยก็ส่งอาวุธให้กลุ่มตาลิบันผ่านองค์กรที่ชื่อว่า ไอ เอส เอ นะครับหรือว่า Inter-Service Intelligence ซึ่งคล้ายๆกับ ซี ไอ เอ ของอเมริกาอะไรเงี้ยเป็นองค์กรจราชนข้ามชาติของปากีสถานเขาซึ่งเป้าหมายของรัฐบาลปากีสถานตอนนั้นก็คือสร้างรัฐบาลที่ friendly กับตัวเองเป็นพันธมิตรกับตัวเองเนี่ยไปขึ้นไปมีอำนาจในประเทศอัฟกานิสถานนั่นเองซึ่งในตอนแรกๆเนี่ยกลุ่มตาลิบันนี่เหมือนกับเป็นฮีโร่นะครับเป็นผู้กู้ชาติเลยนะครับเพราะว่าสามารถตีกลุ่มมูจาฮิดีนต่างๆแตกพ่ายไปได้สร้างความสงบสร้างกฎเกณฑ์กฎหมายให้กลับมาอีกครั้งหนึ่งมีการทำภารกิจไปช่วยเหลือหญิงสาวที่โดนลักพาตัวช่วยทวงของชาวบ้านที่โดนขโมยมาสถาปนาตนเป็นรัฐะใหม่ขึ้นมาและผู้คนจำนวนมากตอนนั้นก็เชียร์ตาลิบันตอนที่ตาลิบันสามารถตีกลุ่มมูจาฮิดีนแตกยับแล้วยกทัพเข้าสู่กรุงคาบูลในครั้งแรกเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก เนี่ยมีผู้คนจำนวนมากออกมาเชียร์เพราะเชื่อว่าสงครามกลางเมืองซึ่งเลวร้ายมากๆกับชีวิตพวกเขาเนี่ยได้จบลงแล้วในที่สุดและมีตาลิบันมาสร้างความมั่นคงให้กับประเทศสักทีแต่ปรากฏว่าพอตาลิบันเข้ามามีอำนาจจริงๆกลุ่มตาลิบันกลับตีความศาสนาอิสลามในแบบสุดขั้วนะครับได้นำเอาชาริยะลอหรือกฎหมายอิสลามในแบบที่ตัวเองตีความนะครับมาใช้แล้วก็มีตั้งแต่ใครที่มีชู้เนี่ยก็เอาหินไปปา นะครับ Public Execution ประหารกลางในที่สาธารณะ มีการตัดมือขโมย มีการห้ามปรามผู้หญิงเข้าเรียน ห้ามปรามผู้หญิงออกจากบ้านโดยไม่มีญาติอยู่ด้วย ห้ามผู้หญิงไม่ให้ทำงาน หลาย ๆ อย่างซึ่งไม่ตรงกับกฎเกณฑ์ใด ๆ เรื่องสิทธิมนุษยชนของนานาชาติเลย ซึ่งในยุคนี้เนี่ยอัฟกานิสถานก็มีการเปลี่ยนชื่ออีกครั้งหนึ่งนะครับ เป็นชื่อว่า Islamic Emirate of Afghanistan ก็คือเป็นรัฐอิสลามที่ปกครองด้วยเอมิเรตผมไม่รู้แปลเป็นไทยว่าอะไรนะ แห่งอัฟกานิสถาน ซึ่งนอกจากนโยบายที่มีการตีความศาสนาอิสลามอย่างสุดโต่งแล้วนะครับ อีกด้านหนึ่งที่คนไม่ค่อยรู้เกี่ยวกับตาลิบันก็คือว่ามีนโยบาย pro ชาติพันธุ์ชาวพัชตุนมากๆ อย่างที่บอกไปว่าอัฟกานิสถานเนี่ยมีชาติพันธุ์หลายอย่างอยู่ด้วยกัน ซึ่งตาลิบันเนี่ยชัดเจนว่าถือว่าพัชตุนอยู่เหนือกว่าชาติพันธุ์อื่นๆแทนที่จะโปรโมทเรื่องความเสมอภาคเท่าเทียมกัน ก็กลายเป็นคล้ายๆกับแบบว่าพัชตุนอยู่ตรงนี้ คนอื่นๆอยู่ตรงนี้ แล้วกลุ่มฮาซาร่าซึ่งที่บอกไปว่าเป็นคนลูกหลานคนมองโกที่หน้าตาคล้ายๆชาวเอเชียอย่างพวกเราเนี่ยถือว่าอยู่ล่างสุดของสังคมเลยนะครับ มีอะไรกันมีการประหารผู้คนในสนามฟุตบอลให้ทุกคนมาดูกัน มีตำรวจศาสนาคอยตรวจการแต่งกาย คอยตรวจการประกอบพิธีกรรมทางศาสนาต่างๆ มีการโบยตีผู้คนในพื้นที่สาธารณะ มีระบบการตัดสินคดีความโดยตัดสินโดยเจ้าหน้าที่ตาลิบันนั่นแหละตรงนั้นเลยไม่มีทนายไม่มีผู้พิพากษาอะไรทั้งสิ้น นี่คือสิ่งที่ทำให้ปัจจุบันนี้คนกลัวมากๆตอนตาลิบันกลับมามีอำนาจอีกครั้ง เพราะเขาเคยผ่านมาแล้ว ห้า ปี เขารู้ดีว่ามันเป็นยังไง ซึ่งในช่วง ห้า ปีนี้นะครับถึงแม้ว่าตาลิบันจะมีอำนาจอยู่ในอัฟกานิสถาน แต่ไม่ใช่ทุกประเทศทั่วโลกนะครับที่ถือว่าตาลิบันเป็นรัฐบาลของอัฟกานิสถาน มีแค่ประเทศอย่างซาอุดีอาระเบียนะครับ ปากีสถาน ซึ่งเป็นพันธมิตรของตาลิบันตั้งแต่แรกอยู่แล้ว ในขณะที่สหประชาชาติเนี่ยไม่เคยยอมรับว่าตาลิบันเป็นรัฐบาลของอัฟกานิสถาน โดยเขาจะถือว่าตอนนั้นมันยังมีกลุ่มมุจาฮิดีนอีกกลุ่มหนึ่งซึ่งปกครองพื้นที่ประมาณแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ น่ะของประเทศอัฟกานิสถานอยู่ทางตอนเหนือที่เขาเรียกรวมตัวกันว่า Northern Alliance ซึ่งในตอนนั้นสหประชาชาติเนี่ยก็ถือว่ากลุ่ม Northern Alliance เนี่ยคือรัฐบาลที่ชอบธรรมของอัฟกานิสถานนะครับ แต่ขณะเดียวกันตาลิบันเนี่ยคุมไปประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของประเทศแล้ว ซึ่งทุกอย่างก็ดูเหมือนว่าตาลิบันเนี่ยจะสามารถกุมอำนาจได้อย่างเบ็ดเสร็จนะครับ จนกระทั่งถึงเหตุการณ์ ไนน์ อีเลฟเว่น นะครับ ที่ทำให้สายตาของยักษ์ใหญ่อเมริกาเนี่ยจ้องมาที่ประเทศอัฟกานิสถาน เพราะว่าตาลิบันเนี่ยมีการสร้างพันธมิตรกับโอซามาเบนลาดินและอนุญาตให้อัลกออิดะมา operate ในประเทศของตัวเองได้ สุดท้ายเพียงแค่หนึ่งสัปดาห์หลังจากมีเหตุการณ์ ไนน์ อีเลฟเว่น จอร์จ ดับเบิลยู บุชก็ตัดสินใจยกทัพอเมริกาขึ้นมาประกาศสงครามกับประเทศอัฟกานิสถาน และก็สามารถใช้กองกำลังอันเหนือกว่าเนี่ยขับไล่ตาลิบันออกจากอำนาจได้อย่างรวดเร็ว และเมื่อถึงปี สองพันสี่ นะครับก็มีการร่างรัฐธรรมนูญแห่งประเทศอัฟกานิสถานขึ้นมา แล้วก็มีการเลือกตั้งส่งผลให้ประธานาธิบดีคนแรกซึ่งเข้ามามีอำนาจหลังจากกลุ่มตาลิบันออกไปนั้นคือฮามิดคาไซผู้ได้รับการเลือกตั้งเข้ามา หลังจากนั้นเนี่ยก็เป็นช่วงที่กองกำลังตาลิบันกับกองกำลังของรัฐบาลเนี่ยก็งัดข้อกันไปมาเกิดเหตุก่อการร้ายอย่างที่ผมบอกไปแล้วเนี่ยรายสัปดาห์ แล้วท่าทีของอเมริกาเนี่ยจากยุคของจอร์จ ดับเบิลยู บุชมาฮะมาสู่ยุคของโอบามา ซึ่งในปี สองพันเก้า ในยุคแรกๆของโอบามานะครับก็ยังมีการสนับสนุนสงครามในอัฟกานิสถานอยู่ โดยบอกว่าอัฟกานิสถานเนี่ยเป็นรังผู้ก่อการร้ายนะครับยังไงก็ต้องมีกองทัพของอเมริกาอยู่ที่นี่ แต่หลังจากที่บินลาดินโดนสังหารแล้วในปี สองพันสิบเอ็ด เนี่ยบรรยากาศทางการเมืองภายในประเทศอเมริกาเองก็เริ่มเปลี่ยนไป ก็เริ่มมีการตั้งคำถามว่าจะทิ้งทหารอเมริกาไว้ที่นั่นทำไม ทำให้โอบามาเริ่มตัดสินใจถอนทัพอเมริกาออกมาจากอัฟกานิสถานนะครับ โดยในเดือนกรกฎาคมปี สองพันสิบเอ็ด เนี่ยก็มีการถอนออกมาถึง สามหมื่น นายด้วยกัน แล้วจากนั้นก็มีการวางแผนที่จะทยอยถอนออกมาเรื่อยๆในทุกๆปี จนกระทั่งมาถึงปี สองพันสิ สิบสี่ นะครับมีการเลือกตั้งใหม่อีกครั้งหนึ่งทำให้มีการเปลี่ยนถ่ายอำนาจอย่างสันตินะครับผ่านการเลือกตั้งเนี่ยจากฮามิดคาไซสู่อัชรัฟกานีนะครับประธานาธิบดีคนปัจจุบันที่มีอำนาจมาจนกระทั่งกลุ่มตาลิบันบุกเข้ามาในคาบูเมื่อไม่กี่วันก่อนนี่แหละพอทรัมป์เข้ามานะครับตอนแรกเหมือนกับก็จะรบกับตาลิบันต่อมีการทิ้งระเบิดลูกใหญ่มากๆที่ทรัมป์บอกว่าเป็น Mother of all bomb อะไรนั่นนะครับผมแต่ว่าไปถึงจุดหนึ่งก็มีความต้องการจะสร้างโต๊ะเจรจาสันติขึ้นมามีการพยายามตั้งเป้าแล้วว่าเดี๋ยวอเมริกาต้องถอนทัพออกมาทำยังไงให้คนอัฟกันอยู่ต่อกันได้โดยเนื้อหาหลักๆของการเจรจาก็คือว่ากลุ่มตาลิบันต้องการให้อเมริกาถอนกำลังออกไปในขณะที่ทางอเมริกาก็ต้องการคำมั่นสัญญาจากกลุ่มตาลิบันว่าห้ามไม่ให้เกิดกลุ่มก่อการร้ายเกิดขึ้นในอัฟกานิสถานที่จะสามารถมาโจมตีอเมริกาต่อไปได้จากนั้นก็มีโต๊ะเจรจาเกิดขึ้นเรื่อยๆนะครับแต่ว่าเส้นทางที่ชัดเจนก็คือว่าอเมริกาถอยแน่นอนนะครับออกจากพื้นที่แน่นอนนั่นคือตั้งแต่ทรัมป์นะครับผมจนกระทั่งมาถึงโจไบเดนในปีนี้นะครับก็ประกาศเลยว่าภายในวันที่ สิบเอ็ด กันยายน ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับผมก็ ยี่สิบ ปีพอดีหลังจากเกิดเหตุการณ์ ไนน์ อีเลฟเว่น จะต้องถอนทัพทหารอเมริกาออกมาทั้งหมดจากประเทศอัฟกานิสถาน และเมื่อถอนออกมาเรื่อยๆ ก็ส่งผลให้เกิดเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในปัจจุบันนี้ คือกองกำลังตาลิบันรุดหน้าบุกจากฝั่งตะวันตกของประเทศรุดหน้าสู่กรุงคาบูมากขึ้นเรื่อยๆ และสามารถยึดกรุงคาบูได้สำเร็จเมื่อวันที่ สิบห้า สิงหาคมที่ผ่านมา โดยเบื้องต้นตาลิบันมีการประกาศหลายๆอย่าง เช่น หนึ่ง คือจะยอมให้ผู้หญิงทำงานและเข้าโรงเรียนได้โดยไม่ให้ขัดกับกฎหมายชาริยะ สอง คือใครก็ตามที่เคยทำงานกับรัฐบาลที่แล้วเคยทำงานกับอเมริกาจะไม่มีการล้างแค้นใดๆจะนิรโทษให้ทั้งหมดแล้วก็ยินดีทำงานร่วมกันเพื่อสร้างประเทศอัฟกันต่อไปมีการบอกประชาชนอัฟกันว่าอย่าออกจากประเทศเลยอยู่ร่วมกันสร้างชาติดีกว่ารับรองว่าเราจะนำมาซึ่งความสงบและความสันติแน่นอนต้องรอดูกันต่อไปว่าจะเป็นยังไงนะครับแต่จากประสบการณ์ห้าปีที่ตาลิบันเคยอยู่กับคนอัฟกันมาคนจำนวนมากก็ไม่เชื่อตรงนี้อย่างไรก็ตามแต่ความเป็นไปได้หลังจากนี้มันก็มีหลายทางด้วยกันถ้าตาลิบันยึดอำนาจได้ไปเสร็จจริงๆก็ถือว่าจะเป็นจุดที่อัฟกานิสถานได้ยุติสงครามซึ่งอยู่ยาวนานมาถึง สี่สิบ ปีสักทีถึงแม้จะมีความสงบก็ตามแต่ว่าเรื่องของวิถีชีวิตเรื่องของสิทธิเรื่องของเสรีภาพของพวกเขาคงจะแตกต่างจากสภาพก่อนหน้านี้โดยสิ้นเชิงเช่นเดียวกันแต่สิ่งที่ต่างกันระหว่างการยึดอำนาจของตาลิบันรอบนี้กับการยึดอำนาจของตาลิบันรอบที่แล้วนะครับก็คือรอบนี้สายตาของชาวโลกเนี่ยจ่อจดอยู่ที่อัฟกานิสถานในขณะที่รอบที่แล้วเนี่ยเหมือนกับมันไม่ใช่ประเด็นที่ชาวโลกต้องตั้งใจมองเท่าไหร่ถ้าตาลิบันต้องการสร้างตัวเองเป็นรัฐบาลที่มีเครดิตระหว่างนานาชาติจริงต่อไปเขาจะต้องยึดกับมาตรฐานของสหประชาชาติจะทำการค้ากับยุโรปก็ต้องยึดมาตรฐานทางด้านสิทธิมนุษยชนไม่งั้นรัฐบาลยุโรปก็ไม่ยอมค้าขายด้วยเป็นต้นอะไรอย่างนี้อาจจะยังพอมีโอกาสที่ซอฟต์พาวเวอร์หรือว่าพลังทางเศรษฐกิจสามารถบังคับให้ตาลิบันยึดถือสิทธิมนุษยชนที่ดีกว่านี้ได้แต่ในขณะเดียวกันทางจีนออกมาประกาศกร้าวแล้วว่าเขาบอกว่าอยากมีความสัมพันธ์อัน friendly นะเป็นมิตรนะกับตาลิบันและอยากทำงานร่วมกันต่อไปซึ่งถ้าสมมติว่าจีนสามารถ provide ทุกอย่างให้กับตาลิบันได้แล้วไม่แคร์เลยว่าตาลิบันจะทำตัวยังไงในประเทศของตัวเองเนี่ยถ้าเป็นเช่นนั้นจริงคนที่ซวยก็คือคนอัฟกานิสถานตอนที่ผมไปถ่ายทำที่อัฟกานิสถานเนี่ยแม้กระทั่งห้าปีก่อนเนี่ยผมก็ได้เห็นพวกเหมืองพวกบริษัทของจีนเนี่ยไปเปิดในอัฟกานิสถาน จำนวนพอสมควรแล้ว แล้วก็ไม่ใช่แค่ที่อัฟกานิสถานอย่างเดียวนะฮะ ในประเทศ war zone หลาย ๆ ที่อย่างโซมาเลียก็ดี อย่างอิรักก็ดี หรือแม้กระทั่งเอธิโอเปีย มีบริษัทจีนอยู่แทบทุกมุมที่ผมไปถึง แล้วมันเป็นจุดที่แบบไม่น่าจะมีมนุษย์อะไรอยู่ตรงนั้นนะปรากฏไปถึงเอ้า มีป้ายจีนชัดเจนนะครับ แล้วก็มีพนักงานที่เป็นคนจีนเนี่ยอยู่เต็มไปหมดเลย เพราะฉะนั้นนี่น่าจะเป็นหนึ่งในกลยุทธ์ที่สำคัญของจีนนะครับ ก็คือการไปสร้างโครงสร้างพื้นฐานให้กับประเทศที่มีความไม่มีเสถียรภาพทางการเมืองทั้งหลาย แล้วพอถึงจุดที่กลุ่มใดกลุ่มหนึ่งยึดอำนาจได้ ก็สร้างความเป็นพันธมิตรกับทุกคน เพื่อให้สามารถทำมาค้าขายแล้วก็เพิ่มอิทธิพลของตัวเองในพื้นที่เหล่านั้นบนโลกได้ และอย่างอัฟกานิสถานนี่ยังมีความสำคัญกับจีนในอีกแง่หนึ่งนะครับ ก็คือมีชายแดนเชื่อมกับจีนในรัฐซินเจียง ซึ่งในรัฐซินเจียงเนี่ยเป็นจุดที่มีกลุ่มต้องการแบ่งแยกดินแดนชาวอุยกูร์อยู่ตรงนั้น ซึ่งจีนถือว่าเป็น issue ที่ซีเรียสมาก หนึ่งในสิ่งที่จีนต้องการจากรัฐบาลใหม่ของตาลิบันก็คือไม่อนุญาตให้กลุ่มแบ่งแยกดินแดนชาวอุยกูร์เนี่ยมาสร้างฐานทัพมา operate ในอัฟกานิสถานได้นะครับ เพราะฉะนั้นมันมีทั้งมิติของการค้าเศรษฐกิจเรื่องของการเมืองด้วย และนอกจากจีนนะครับนานาประเทศอย่างเช่นปากีสถาน แน่นอนปากีสถานดีใจอยู่แล้วนะครับพันธมิตรของตัวเองได้มามีอำนาจก็รีบมา confirm สถานะของตาลิบันนะครับ อินเดียเนี่ยไปผูกมิตรกับรัฐบาลที่แล้วไว้เยอะนะครับพอตาลิบันเข้ามามีอำนาจปุ๊บก็เอ้าแล้วที่ฉันลงทุนลงแรงไปล่ะเออส่วนอเมริกานะครับโจไบเดนก็ได้ออกมาปกป้องการตัดสินใจของตัวเองนะครับว่าถึงจุดหนึ่งจุดใดยังไงก็ต้องเอาทัพออกมาอยู่แล้ว แต่ว่าในประเทศอเมริกาเองตอนนี้โจไบเดนก็โดนโจมตีทั้งฝั่งริพับลิกันทั้งฝั่งเดโมแครตหมดเลยเพราะอย่างที่เห็นว่าการตัดสินใจครั้งนี้มันมีผลกระทบกับชีวิตคนอัฟกันจำนวนมหาศาลจริงๆนี่แหละครับคือทุกอย่างที่ผมพอจะบอกทุกคนได้เกี่ยวกับอัฟกานิสถานครับผม
แฟนๆเถื่อน Channel ทุกๆคนนะครับที่ชอบคอนเทนต์ความรู้เกี่ยวกับเรื่องสังคม สิ่งแวดล้อมการเมืองแบบนี้นะครับเรามีอัปโหลดใหม่กันแทบทุกวันเลยครับผมสามารถติดตามได้ทาง Facebook Fanpage วรรณสิงห์และ Facebook Fanpage เถื่อน Channel ครับผมหรือไม่เข้าไปใน YouTube นะครับกด Subscribe ช่องเถื่อน Channel อย่าลืมเปิดกระดิ่งกันด้วยนะจ๊ะใครชอบฟังเป็นเสียงเฉยๆนะครับ Search ในแอป Podcast เลยว่าเถื่อน Channel Podcast ครับ